เดี๋ยวเข้ามาใกล้ครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ ใกล้ใกล้ไปครับผมเป็นคนตลกนะเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ย เป็นคลิปพิเศษเลยของเราเราเลยมาสอนเขาวิธี โกงตู้สล็อตนะครับผม
Let's go ครับ
รอเลย กำลังมากำลังมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มามา
เฮ้ย
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพวกเรา
เฮียนตบผี
ท่านผู้ชมครับครับวันนี้เราจะใช้เหรียญเสี่ยงทายกันนะครับ เราจะมาดูว่าผู้โชคดีหน้าจืดของเราเนี่ย จะได้หลุมไหนคือกติกาก็มีอยู่ว่า ถ้าออกหัวนะครับก็ขุดไป ถ้าออกก้อยก็ข้ามไปก่อนครับผม
ไอ้ต้น มึงมานี่ดิ
เชี่ยหลายตังค์เลยนะมึง
กูว่ากลับเถอะ
มึงกลัวเหรอ
เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยปล่อยกู
ไอ้ต้น นี่มึงยังมีอารมณ์ถ่ายคลิปอีกเหรอวะ
ถ้าพระไม่สึก ฉันจะทำให้พระสึกเอง
ตามมาเหี้ยๆเลยมึงเอาซะกูหมดศรัทธาเลยเหี้ย
บอกว่ากูเลิกไง
มึงต้องเล่น